ราะว่าในนี่มันบ่ใหม่เด้
บ่ไหม้ทั้งพี่แล้วก็
มันบ่ใหม่พื้น
ขุดทางหลุมมันอีก
แต่ว่าเทิงนี่ใหม่แล้ว ผู้ใดสิมาเอาปะนางก็มาเด้อจากมาจะมาถูกนี่
<laughs> ไผเด้สิมา โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาเต้าถ่านพี่น้องเนาะมื้อนี้กะมากับพอดีเห็นป้านางเพิ่นควัดถ่านพี่น้อง บรรยากาศแบบลมๆเนาะพี่น้องมื้อนี้กะ แบบ อากาศเย็นๆเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นขวดถ่านอยู่เตาถ่านน้องอาตี้ก็เลยแวะมาหาป้านางเพิ่นเนาะ มื้อนั้นเพิ่นก็บ่ได้อยู่พี่น้องเพิ่นไปขึ้นเฮือน โดยไปขึ้นเฮือนใหม่เนาะมื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นก็ขวัดถ่านพี่น้องอยู่เตาถ่านนี่แหละเนาะ น้องอาตีก็บ่ได้ไปไสพี่น้องมาแวะหาป้าเพิ่นอยู่เตาถ่านพี่แหละ เห็นเพิ่นขวัดถ่านผู้เดียวอยู่ว่าควันตวดๆเนาะ โดยเดี๋ยวไปหาป้านางเพิ่นเลยพี่น้อง โดยพี่น้องป้าพี่น้องบรรยากาศอยู่เตาถ่านเนาะ ลมลมพี่น้องจะที่ได้ยินเสียงหรือบ่ อากาศหนาวเนาะ ลมแห้งแห้ง
สบายดีนะพี่น้องตอนนี้ก็เตาถ่านปะนางนี่มันบ่ใหม่เนาะ ฮะ
<laughs> เอา
ดึงออกมาเป็นโหนดเป็นโดดอยู่เนาะ
ฝน เอาสบายดีเด้อป้านาง
โดยสบายดีเตาถ่านปะนางกับบ่ใหม่เนาะนี่ดึงออกเป็นดอนเป็นตอน
เป็นยังแหละ ไผเป็นคนกองวันนี้นะ
กองแน่ดอนกองบ่เอาไม้น้อยใส่สิเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ใหม่ซ้ำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยพู
ให้ข่อยดำคือทานหลายเด้อ
<laughs> พ่อนนำแล้วบัดนี้
เอ้ยคนแม่
<laughs>
ลูกเฮ็ดเวียกก็บ่ได้
เอาลงไป คือสิม่วนคักอันนี้
มาเด้อม่วนในเตาถ่านเด้อมื้อนั้น
<laughs>
ม่วนในเฮ้ยยายจอนนะมันนี่ม่วนเตาถ่านก็ได้เด้อ
มื้อนั่นคือสิม่วนคักเนาะ
ฮะ
มื้อนี้ก็ม่วนคือกันบ่
ม่วนคือเก่า
<laughs> เปิดเพลงพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็เห็นเพิ่นเต้นอยู่
เอา ดนตรีในใจเนาะ
อืม มันบ่ใหม่เนาะผู้คนเอาออกตัวนั้นก็
มันบ่ใหม่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะพื้นก็หลายๆอยู่
เอาเจ้าคือ ขวัญเอาแต่ตัวเทิงปะนาง
เอา มามามา ไปเมื่อ
กินนมอยู่บ่
เอาลูกมาบัดสิเมื่อเช้านี่ ขี้คร้านเอาลูกได้นี่น่ะ
ไปเก็บปานผักขะแยงก่อน
แกงหยังแล้ว
ขวัดคักอันนี้พี่น้องเอาปะนางเจ้าคือขวัดอ้ายทางเทิงมัน เจ้าคือขวัดแต่ทางเทิง
แต่ขอว่าทั้งพื้นมันบ่ใหม่ ราติเอ้ย
<laughs> ทางผืนนั้นบ่ใหม่พุ่นนะพี่น้อง
ฮะ มันบ่ใหม่นะนี่เห็นบ่ดึงออกมานี่หั่น
เออ ว่า คือเป็นจังซั่นเนาะบ่ได้ใส่ไม้น้อยบ่ตอนอยู่ลุ่มนะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง <laughs> ไม้น้อยมันก็หลายหนึ่งบ่ใส่บ่ไม้บัดนี้พี่น้องเอ้ยพุ อย่าเลยเนาะ
ขี้คร้านเลื่อยหั่นเด้มันก็เป็นแบบนี้ล่ะคนขี้คร้านมันเป็นแนวใดเจ้าว่า
ขี้คร้านเลื่อย
ผลตอบรับแล้วมันเป็นแนวใด
ขวัดเอาตัวทางเทิงมันพี่น้องบ่
เพราะว่าเอาแต่ทั้งเทิงอันทั้งเทิงหาบ่แม่นยังได้เอาไม้น้อย
<laughs>
ไม้น้อยโปกหลังมันบัดนี้มันก็ไหม้แต่เทิงแล้ว
ไวแห้งเนาะเตานี่กะ ว่าเตานี่ก็ไวๆเนาะได้ขวัดอีกเลย
ได้ขวดแล้วมันนี่บ่มีคนซื้อก็สิเทินไว้ได้มันนี่
เทินไว้ก็มีบ่
เห็นว่ามันควนกลับคืนมา ก็ยังว่ามันบ่ใหม่พี่น้องเอ้ย
มันบ่ไหม้เนาะ ควันอยู่พี่น้องเด้อต้นใหญ่เติบ
น่ะเห็นบ่นี่
ได้หลายสอบเติบได้นี่
แต่ว่ามันยังใหม่บ่นี่หันเห็นบ่นี่
อ้าวถ้าปะไว้มันก็บ่ไหม้ซะบ่
โอ้ยขี้เหลื่อยมันลงละ ไว้ใส่เตาใหม่แค่นั้นละ
ไว้ใช้เตาไหม้ซะ
ได้สมได้เกา
ควันค่ะอันนี้เนาะ
หมูมันยังหลายอยู่ดอก
โอ้เต็มอยู่นะปะนางพื้น <laughs> พื้นมันก็หลายพี่น้อง
หมูมันก็หลายอยู่ดอก หมูใหม่ก็ ให้มันหูไป สี่ขึ้นเลยไหม เบิ่งละคนอูดคนเอา
สี่คืนนี่แล้วเนาะในทางในมันก็มีไผ่อยู่เนาะแต่ว่าขี้เลื่อยมันโหลลง
นี่แต่ว่าขี้เลื่อยมันโหลลงแล้วมันบ่ไหม้เด้เพราะว่าเฮาบ่มีไม้น้อยบองมันให้เด้ เพราะว่าอยากให้มันขึ้นกองเร็วเฮาบัดเอาแต่ไม้ใหญ่ใส่
แม่นเลย
เมื่อเช้านี่ก็ขวดกันเด้อ
พื้นเต็มอยู่ โอ้ต้นมะเช้านี่บ่ขวดตัวนะ หลายเปาเติบเนาะ
ขวดแล้วก็ นัวหาหมดไผ่หมดหยัง มันบ่ใหม่แม่นละติ
เออถูก มันบ่ใหม่พี่น้องมีต้นใหญ่ๆเนาะ
เพราะว่าสุดท้ายเลยเด้มันก็
นี่เจ้าก็เจาะแบบนั้นเลยนะปล่อยมันไว้หน่อยหนึ่งอย่ามันอันนั้นบางทีมันไหมก็มี
ที่นี่แหละป้าก็สิเอาไปสิล่ะ
เออ
ก็สิเจาะไว้เด้อ
มันขี้เลื่อยมันลงนะ ใส่ไม้ใหญ่หลายกว่าไม้น้อย
ลูกเฮ็ดเวียกก็บ่ได้ยันเล็บมามือหัก
ป้านางก็ฮ้องเพลงเลย
ขอนอนพักแน่เด้อ
คือสิม่วนเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดมื้อน่ะไปขึ้นอันขึ้นเฮือนใหม่เป็นจั่งใด ม่วนบ่
กะม่วนอยู่เด้อล่ะ
ม่วนอยู่ <laughs> คือเห็นจัดหนักจัดเต็ม
จะนักจะเต็มแล้วอันชาวจรพัดจะนักจะเต็มเนาะ
เออเต้นเป็นเต้นเลยพี่น้องปะนะ อยู่
บ่เมาก็เต้นได้นะดนตรีอยู่ในใจ
แบบมือม่วนเนาะมืองามยามดีพี่น้องเต้นแล้ว
แม่ ดนตรีในใจเอาเลยเด้หมู่เอาก็เอาเลยเลย
มามื้อนี้ก็ขวัดทานมื้อนี้
มันยังก็เอ้ย
มันแห้งบ่จักลมแล้วมันก็รู้แล้วเนาะตักน้ำฮดโลด <laughs> มันแห้ง
ของข่อยก็ยังอันนี่เห็นบ่นี่
พี่น้องกู ควันเป็นควันเนาะบ่ไหม
นี่ โดนยังเป็นโดนเลยนี่
ด้นนี่ก็ใหญ่นี่ บ่ฟ้าวดึงตัวนี้
มาดึงไว้
มันยาว
ให้มันควนมาสักก่อนเดี๋ยวก็ทมมัน ทมแล้วก็สิไปเจาะทั้งพุ่นได้บ่นี่
เจาะทางหัวบ่แล้วเนาะ
ดึงออกมาหลายก็ขี้ข้านจะกองอีกเด้
กองใหม่แล้วจ้ะ
โอ้ ฮะ มันบ่ใหม่พี่น้องเอ้ย มันบ่ใหม่ก็ต้องเจาะแล้วมันเนี่ย
ไปเจาะทางหัวเลยวะ
เจาะหัวแล้วก็เจาะหางเจาะหางแล้วก็เจาะ
<laughs> เจาะพุ่นเจาะพี่เนาะ
ฮะ
เจาะพุ่นเจาะพี่อะ
เจาะหัวแล้วก็เจาะหาง ตอนอวสานแล้วมันนี่
<laughs> ลมซ้ำเนาะควันคักเลย
ฮะ
ว่ามันลมซ้ำ ไฟมันแห้งอยู่พี่น้อง
ตอนอวสานแล้วเพราะว่ายังกระโดดเดียวนี่แหละ
นางเพิ่นไปเจาะทางหัวมันเนาะ
นี่เห็นว่ามันนี่ ซ้ำใจในเตาถ่าน
สำใจในเตาถ่าน
ฮะ อาเพลงนั่นเด้ซ้ำใจในเตาถ่าน
<laughs> มาเจาะทางนี้อีกพี่น้องควันคักอะไรเนาะอันนี้
วันแล้วนี่เพราะว่านี่มันบ่ใหม่เด้อ
บ่ใหม่ทั้งพี่แล้วก็
มันบ่ใหม่พื้น
ขุดทางหลุมมันอีก
แต่ว่าเทิงนี่ใหม่แล้ว
<laughs> บ่ไหมพื้น
บ่ใหม่พื้น โอ้รุ่นนี่จัก กองพื้นแนวใดบ่
ลำบากนะพี่น้องเพื่อสิได้เต้าหนึ่งเนาะ เบิ่งจากวิธีเฮ็ดนี่ก็พอแหละ
แม่
<laughs> เพื่อสิได้เต้าหนึ่งยากแฮง โอ้ ทางอูดแบบไผทนได้ก็ทนและควันมันนี่ ขุดขี้เลื่อยออกอีก
ผู้ใดสิมาเอาปะนางก็มาเด้อจากมาจะมาถูกนี่
<laughs> ไผได้สิมาเอาจ้ะ <laughs> บ่ปะนางเอ้ยถ้าเจ้าทนคนถ่านบ่ได้เขาบ่มาดอก
ฮะ
มันคิว
ผู้ใดยันผู้ใดมักปะนางก็มาโลด
คะแนนทนไหวติ มันเข่าดังนี่มีแห้งค่ะ <laughs> คิ้วเป็นคิ้ว
มีแห้งที่มันสิขาดแล้ว
หันใจสิบ่ออกพี่น้องพวก
เอาปล่อยไปได้ดิ
สู่กับควันถ่าน
ปล่อยเป็นปล่อยเลยมัน
แต่ตัวมันมีไพ่เจ้าคือบ่อัดไว้เนี่ย
สิอัดแล้วมัน
มันลมแห้งอย่างนี้พี่น้องเอ้ยมันลมโพดน้องมันนี่
จะยังบ่อัดกะ พอแล้วขาดแล้ว
อัดไว้พี่น้องมันลมกะ
แรกแล้ว
อากาศลมเนาะเฮ็ดจั่งใด อันนี้ได้ละ3เปาเนาะหรือ2เปา3เปา
จังว่า
อืม
จอมเบิ่งก่อน เห็นว่ามันบ่ใหม่นี่แหละ มันอุปสรรคคือกัน
อัดไว้ก่อนเนาะตัวใดมันมีภัยก็ ลมพี่น้องเนี่ยผมฟ้าที่โต โหดเลย
ยังว่าผู้ใดอยากถูกแล้วมาอยู่น้ำปานาง
อืม ถูกสมใจ
ถึงสมใจเลย
<laughs> ทางลำบากหั้นได้พี่น้องเฮ็ดจั่งใด
บ่เห็นก็บ่ได้กิน
เฮ็ดแนวอื่นมันก็บ่แม่นเวียกเราเนาะ
แม่
อันนี้เวียกเราเองพี่น้องเมื่อยก็พักผ่อน
เอาเองเฮาเมื่อยเฮาก็พัก
แต่มันก็
ถ้าแนมขี้คร้านก็คักก็นอนเว้นก็ได้
<laughs> นอนเว้นอยู่
อ้าวว่าซั่นแล้วเนาะ
บ่ได้กินเด้อบ่นาง
มันเมื่อยหั่นเด้เออเมื่อยคักๆมาเออ
อืม
บ่เอาแล้วก็นอนล่ะ
เพื่อสิได้อันนั้นพี่น้องเอ้ยอยู่เรือนก็เอามายังบ่ทันตัดยังบ่ทันบั้นซ้ำเพื่อสิได้เตาหนึ่ง
เฉพาะของเจ้าท่านในบ้านบ่
โอ้ยยาวๆเดี๋ยวมันตายเลยแฮ่งตัดยากเลย
แม่นผู้เลื่อยอีกเด้อคอยสิบอกเจ้า
อืม
ขนาดคอยซ้ำนี่เห็นบ่คอยเลื่อยได้แค่นั้นแหละ
อืม ถ้าว่าสิอันให้จักตัดก็คนบ่มีจักว่าไผก็เทไป
โอ้ยอย่าว่าฉันเถอะ
มันอันนั้นเนาะไม้น้อยเนาะปะนางเนาะ
เสียค่ะ เสียค่าน้ำมันเพิ่นอีก
ใส่น้ำมันให้เขาอีกเว้ย แฮ่ง
คอยเลื่อยเอาเท่าเล็กเท่าน้อยให้มาป่าย
แฮ่งสิลุบคัก เออ
มื้อได้เมื่อยก็คือบอกหั้นแหละมื้อได้เมื่อยก็นอนเว้น
น้ำมันก็แพง <laughs> เมื่อยก็พักผ่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวเพิ่นอัดไว้แล้วพี่น้อง
ถ้าแก่ก็เฮานายก็เฮานอนแล้ว
อืม
แม่นว่าจ้ะ
บ่ใหม่
เฒ่าแก่ก็เฮา
เป็นหัวหน้าเจ้าของ
ลูกน้องก็เฮา
เป็นหัวหน้าตัวเอง <laughs> แต่ว่าเมื่อยเมื่อยสุดๆเลยติ
หัวหน้าตัวเอง
อืม
โอเค ยังกับมิ่งนี่นะ
อืมยังเบิ่งอยู่
มิ่งนี่ทำใหม่แล้ว ทำโบขวดดอกถ้าขวดพร้อมกัน ให้ควันมันออกไปพุ่นเลย
อืม ถ้าขวัดแบบมันใหม่ก่อนจังขวัดใหม่ ซึ่ง อันนั้นได้จักเปาเลยจ้ะปะนาง จักเปาโตจะขวัดเช้านี่
จักหน้ามึงดูอยู่พุ่นสาม
อืม
เตาก็ได้ใหญ่เด้ละติ
อืม
ป้าเฮ็ดเตาพอดีดูแลได้ อันนี้ก็ยังดูแลบ่ได้เบิ่งแหละบ่ใหม่ครับ
ใหญ่เติบเนาะ พื้นไม่เท่ากับพี่น้องพู
ไม่เท่าว่าซั่นเลยก็ขอติ
อืมมีต้นใหญ่ๆรวมกัน
เฮ็ดไปสิล่ะเฒ่าแก่ก็เฮาลูกน้องก็เฮา เมื่อยก็พักเด็กเห็นบ่เกิดขาวๆนี่ไฟเนี่ย
มันลมแฮงไผขึ้นไวจะเบิ่งเด้อว่าจะเก็บนะ
แม่ ก็สิว่าบ่อยากขวดออกหลายหั้นนะ
เดี๋ยวมันไหม้กระเป๋า ไผแห้งอะนี่
มันลมแห้ง
ได้หดไวเนาะถ่านจูดถ่านเดี๋ยวนี้นะ มันแห้งไว
บัดกองสุดหน้านี่ได้หดน้ำเป็นน้ำแน่นี่
อืม
เพราะว่าขี้เลื่อยมันแน่นั่นแหละ
อืม
ขี้เลื่อยเก่าแล้วหาขี้เลื่อยใหม่ใส่ในโอเคอยู่
แต่ว่ามันอยากหายากเนาะ บ่ค่อยมีนะขี้เลื่อยไม้
แม่นขี้เลื่อยแก้มดินเลยได้เนี่ย
อืม
แต่แนมที่เอาขึ้นใหม่ก็คือ หดน้ำ
<laughs>
และน้ำในตาแห้งแล้วอะไรมัน
หดนะ ต้นใหญ่ๆไผบ่ไหม้ซ้ำติ
บ่ใหม่แม่
อืม
นะ
ยังเป็นไม้อยู่พี่น้องมีแต่ไว้ดังไฟแหละ
เมื่อแล้วเขาอีกแล้วมา
ไว้กองมื้อหน้าเนาะ ใส่ไม้น้อยหลายๆแฮ่งไหม้ไวหั่นว่ะ
มันใหม่ว่าอยู่คะแนนมีไม่น้อยขอบัด ข้านฮ้อนนะว่าตรงๆ
เพื่อสิตัดอีกเนาะมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มันเมื่อยฮ้อนวันนี้พอกาย่อใส่ย่อใส่มันก็เป็นแบบนี้แหละผลงานต้อนรับกะ
อืม
จะหู้อยู่ แต่ว่าข้อยก็เมื่อยแล้วข้อยก็เลยจับย่อจับย่อแล้ว
เหนื่อยแล้วเนาะเฮ็ดมันนั่น
เวียนเห็นหนาม
ไว้เฮ็ดหน้าตัวมันงามๆกะ
เวียนอัดปากมันน่ะ ตัวใหญ่ๆ เป็นสี่ละ หน้าดำคำเขียด มดกับมันแห้งไว้นะพี่น้องยามนี่มันลม
ปะน้ำปะบนก็ลงตักน้ำไวๆอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ <laughs> อืมแห้งไวได้ยามนี่
โอ้ยโพดไว้ เอาโพดก็แห้งๆเพราะว่ามันล้มเฮาก็ยังว่า
อืม มันบ่คือยามฝนตกเนาะจูดสบายช่วงนั้นแต่ว่า
เอาขี้เลื่อยมันก็เป็นขี้เลื่อยเก่าแหละเนาะคะแนนเฮาบ่โผน้ำคักๆต้องขยันเด้
อืม
จะสิบอกว่าผู้ใดอยากถูกแล้วมาอยู่น้ำปลา
<laughs>
ที่พ่อถูกคักๆเบิ่ง
ถูกสมใจแน่นอนเลยติ
แม่น
เออทำสิตากฮดแหละ แต่เก่านะช่วงฮดหลายหลายเดี๋ยวปะนางเฮาจูดนะ
อันนี้อะไร
ฮดจนมันกล้ามน้ำนะจนติด ถ้าว่าเฮาจูดแบบถิ่มจูดปลามันก็บ่ได้ทาน
บ่ได้
ก็รูปอีกบางทีเฮาจ้างค่ารถก็แต่ว่าอันนี้
คือว่าสิแล้วเฮาถอดออกมาก็ยังเป็นใหม่อยู่
อืม โดนซ้ำนี่พี่น้อง
อย่าเสียดายแฮงเจ้าของแล้วว่า
เพื่อสิได้เนาะ เอาเจ้าซื้อสุดก่อนเขาซะจักรถซะ
เงินอ้ายเพิ่นให้นะก็ป้าซื้อพื้นมาเด้
บ่ซื้อพื้นเบิดเลยบ่นะ ว้าพี่น้อง <laughs> อันฮู้จักต่อทุนในสายปานางนี่เนาะ
ฮะ เพิ่นให้ก็ซื้อพื้นมา
ซื้อพื้นเบิดเลย
แม่นหมดเลยอันนี้อ้อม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 ทั้งหมดแม่
ดีแล้วเนาะ ได้หลายโหลดเติบซะเนาะ ถ้าว่าเฮาสิเอาไว้ก็เสียลิ้นซื่อๆเนาะพี่น้อง
ก็ซื้อกินหั้นแหละกะถึงขายน้ำเฮาก็ซื้อกินแน่เพิ่นให้เฮาก็ต่อทุนเอา
เพิ่นก็
แต่แนมเฮาไว้ก็คือว่าอะไรเนาะเฮาก็ เห็นหันเห็นนี่เฮาก็อยากเด้
แม่น ก็เราก็ไปซื้อพี่น้องเอ้ยพอได้เนาะเฮ็ดจั่งใด
อันนี้ มันแบบเฮาก็ใครแน่เพราะว่าเพิ่นให้เฮาก็ต่อทุน ก็อยู่นี่ละเงินเพิ่นให้เฮาก็ อดเอา เดี๋ยวจังมือก็เป็นของเฮาดอก
<laughs> พอได้เนาะถ้าว่าเราไปตัดเองหลายก็บ่ไหวแหละพี่น้อง
แม่นบ่ไหว
ผู้เดียวนะผู้เดียวนี่
ก็เลยอันนี้ล่ะ ตัดสินใจว่าซื้อฟืน เพิ่นสิแล้วมันยังนอนเดียวนี่
ต้อง ใครแต่พื้นเบิดแหล้วเนาะ
บ่ได้หมดเด้อเขากวาดใหม่
ยังบ่เอาเขาเจ้ากวดอีกแล้วบ่
เออ
เออคิดว่าดุดคือว่าเห็นเขาเจ้าต้อมเข้ากันแล้วว่ะ บ่มีคนขับรถ ยากเนาะมันก็ เฮาขับรถไทยบ่เป็น ปะนางเจ้าคือบ่เฮียน
เจ๊บ่ขับล่ะ บ่
<laughs> เจ้านั่นแหละ
ถ้ามอเตอร์ไซค์เขาก็ยังรอดบ่บ่รอดบ่อยู่
เออ ย่านว่าขับได้เนาะลองมึง พอได้แก้พื้น
พอแล้ว
พอได้แก้พื้นพี่น้อง
โชเฟอร์ก็บ่อยู่จักคนเลย
เลยตัวเก็บแล้วเดี๋ยวนี้ มีแต่คนไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
สาวสาวอัน สาวสา สาคนละสาได้
สาคนละสา
อืม
แต่ว่าซื้อคล้ายๆกันพี่น้อง
แม่น
แม่น อันนี้ก็พื้นไม่เท้าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็ขับรถไถเก่งในผู้หญิงอะเนาะเฮาน่ะย่อเฮาครึ่งบ่ได้ เจ้าคือใส่หลายแท้นะ
เจ้าเขาใส่ให้เจ้าถาม
แต่ก็ใส่บ่หลายปานใดติ
เขาใส่ให้เจ้าถาม
อันเดี๋ยวนี้ยังเปล่าละอันนั้นคือเก่าบ่
แม่น
เปล่าหนึ่ง40
มึงแหละเฮ็ดก็เฮ็ดยากว่าสิไปขายได้เป่าละ35ไม่แน่บ่แน่อยู่บ่สิเอ้อ
แห้งแล้วแล้วเนาะเปล่าละ 35 <laughs>
แม่น บ่ได้ขายก็เอาเมื่อไว้อยู่เฮือน
เอาไว้
มันสิหมดพื้นแล้วล่ะ แม่นดังเอง
บัดเบิดเพิ่นแฮ่งยากเลยเนาะ
แม่น
ป้านางเพิ่นเมื่อยแล้วพี่น้องเพิ่นไปพักผ่อนก่อนบัดนี้เนาะ เออ อากาศแดดแดดพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าลมเนาะ อากาศหนาวเฮ็ดเวียกกะ <laughs> ยังร้อนคือเก่า เออ เพิ่นมาพักผ่อนอยู่เถียงน้อยเพิ่นนี่แหละเนาะ โอ้ หม้องเพิ่นนอนเผาถ่านพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
บ่ได้เมื่อยฮ้อน เมื่อย
<laughs>
ฮะ
เขานอนอันนี้นะพี่น้องกลางคืนคือสิอุ่นเนาะเบิ่งเนาะ
อุ่นสติมันเปิดมุ้งอยู่ได้กลางคืนกลัวอีกได้คนเปิด
ระวังระวังมีคนหลักข่าวเด้อ
มาแม่มากับขุบปับแล้วแหละ
<laughs> มากับครูปรับพะนะพี่น้องเอ้ยเนาะพะนางนี่
<laughs> อ้าวมันว่าย่านคนน่ะเขาไม่ได้ย่านคนค่ะมากกว่ากับขุบปับแล้ว
บ่ได้ย้านคนนะย้านหยังบัดนี้
ผีเขา
ย้านผี
คนเขาไม่ได้ย่านเด้เขาย่านแต่ นั่นแหละผีเด้
โดยเดี๋ยวให้ป้านางเพิ่นพักผ่อนพี่น้องสวยเลย
คน
เมื่อย
พวกคนมากกับคุบปับแล้วแหละเจ้าจะเผาไปใช่ไหมล่ะ
โดยเอาสบายดีเด้อป้านางเด้อ
เลยสบายดี
โดยให้เพิ่นพักผ่อนเด้อพี่น้องเมื่อยเนาะ ขวัดถ่านแบบแดดๆเลยพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี